นะครับตอนนี้ก็เริ่มขยับแล้ว ก็นัดสองนัด จบละไม่มีอะไร นะครับ ก็ ความจริงคือความจริงเลยแต่เราต้องใจเย็นๆนะครับ ยึดหลักความถูกต้อง นะครับความยุติธรรมช้าไว ก็มานะครับแต่ยิ่งนาน ยิ่งยุติธรรมนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะ ที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของชั้น สิบสี่ นะครับก็เริ่มมีข่าวกันแล้วนะครับว่าชั้น สิบสี่ เนี่ย ปรากฏว่าหลังจากที่คุณชาญชัยไปยื่นเรื่องไว้ตอนนี้ศาลนัดแล้ว
ให้ถอดถอน และเป็นครั้งแรกในรัฐธรรมนูญฉบับปี หกสิบ ที่เขียนไว้ว่า แม้แต่ครม.อยู่ในวรรคสาม ซึ่งไม่เคยเขียนอยู่บัญญัติเอาไว้นะครับ รู้ ว่ามีการกระทำและไม่ยับยั้งให้ถอดถอนครม.ด้วยทั้งคณะและพิสูจน์และถ้าเกิดรัฐมนตรีท่านใด ไม่อยู่ในในที่ประชุมให้พิสูจน์ได้ว่าไม่อยู่ที่ประชุมถึงว่าไม่ผิด นี่เป็นครั้งแรกในในรัฐธรรมนูญเขียนบัญญัติเอาไว้ วันนี้เราก็ได้เอาเรื่องมาให้ให้ทางปปช และเป็นครั้งแรกที่ให้อำนาจปปช โดยประชาชนนำความผิดนั้นยื่นต่อคณะกรรมการปปช เมื่อความปรากฏต่อหน้าปปชตามกฎหมายปปชมาตรา แปดสิบแปด คณะกรรมการปปชต้องดำเนินการโดยฉับพลันและส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญถอดถอน ทั้งครม.
คุณชาญชัย อดีตสสของพรรคประชาธิปัตย์ ได้ไปยื่นเรื่อง นะครับต่อศาลฎีกา ให้พิจารณากรณีนะ กรมคุก แล้วก็เจ้าที่เรือนจำได้นำตัวทักษิณชินวัตร ออกจากเรือนจำโดยไม่มีการขออนุญาตศาลไปนอนอยู่ในชั้น สิบสี่ นะครับที่ผ่านมาก็มีการไปร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ นะครับเอาผิดแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจอธิบดีนะครับรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง นะ แล้วก็กรมคุก สิ่งที่ตามมาก็อยู่ระหว่างการตั้งกรรมการสอบสวน ในขณะที่แพทยสภา ตอนแรกก็พิจารณาเรื่องหมอต่อมาก็มีการเลื่อน นะครับ ล่าสุด พอชาญชัยไปฟ้องต่อศาลฎีกา ศาลฎีกาก็มีการตั้งองค์คณะขึ้นมา เพื่อทำการพิจารณา นะครับแล้วก็โฮมาโอ้อยู่พักใหญ่ นะครับตอนนี้นัดหมายเรียบร้อยวันที่สามสิบ เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเพื่อทำการพิจารณา ในเรื่องนี้นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือ แล้วมันจะเป็นยังไงใช้เวลาอีกนานไหม กระบวนการพิจารณาตามกฎหมาย หลังจากที่ศาลฎีกาได้รับคำร้อง ในกรณีดังกล่าว ในกรณีของการละเมิดอำนาจศาล อธิบดีศาลฎีกาฎีกา ก็มีการตั้งองค์คณะ เข้ามาทำการพิจารณาในเรื่องนี้ กระบวนการพิจารณา องค์คณะเมื่อพิจารณาแล้วก็จะนัดทำการไต่สวน นะครับโดยเริ่มต้นไต่สวน ผู้ร้องหรือผู้ฟ้องก่อน นะครับว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนะครับประเด็นหลักๆที่คุณชาญชัย ร้องก็คือว่า ไม่ได้มีการ ขออนุญาตศาล โดยอ้างอิงคำพิพากษาของศาลฎีกาว่าจะต้องมีการขออนุญาตศาลก่อน หลังจากมีการนำตัวผู้ต้องขังออกจากเรือนจำไปรักษานอกเรือนจำและศาลจะต้องเป็นผู้พิจารณา ซึ่งมีคำพิพากษาของศาลเดิมอยู่แล้ว นะครับนั่นคือประการที่หนึ่ง ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นเรื่องนะครับระหว่างศาล กับเรือนจำนะว่าเรือนจำได้ทำไหมละเมิดอำนาจศาลไหม ถ้าละเมิดอำนาจศาลเรือนจำก็จะต้องเป็นคน รับผิดชอบ โทษสูงสุดจำคุกไม่เกินหกเดือน นะครับถ้าโดนก็จะไปผูกพันเรื่องของชั้นสิบสี่ นะคดีที่ปปชคงค้างอยู่ ที่ กรณีแพทยสภาคงค้างอยู่ก็จะผูกพันกันเป็นก้อนเดียวกันถ้ามีการละเมิดอำนาจศาล เพราะเข้าข่ายองค์ประกอบความผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดด้วย นะครับ อีกกรณีหนึ่ง นะครับเรื่องของทักษิณ เมื่อ นำออกจากเรือนจำมามิชอบ เมื่อมิชอบสิ่งที่เกิดขึ้นคือทักษิณต้องไปกลับติดคุกใหม่หลังจากที่รับ พระราชทานอภัยลดโทษ นะครับและประการที่สาม นะครับทราบว่าก็มีการร้อง ไปในเรื่องของ การที่ทักษิณได้รับการพระราชทานอภัยโทษแต่กลับไม่ยอมรับ ไปบอกว่าโกงพ่อมึงสิ ประเด็นเนี้ย ทราบว่าเป็นสามประเด็น ที่ถูกร้อง และถูกฟ้องต่อศาลฎีกา นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนื้อหาโดยรายละเอียดเนี่ยศาลมีคำสั่งไม่ให้มีการเปิดเผยนี่ผมก็เดานะไม่รู้จริงหรือฟุกว่า นะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ นะฮะ ซึ่งเนื้อหาก็ไม่ได้อ่านหรอกแต่กระบวนการถ้าดูหลักแล้วก็จะมีร้องคำร้องประมาณนี้แหละ นะอาจจะฟลุกก็ได้หรืออาจจะไม่ฟลุกก็ได้นะ นั่นหมายความว่าถ้าเป็นทั้งสามประเด็นดังกล่าว ก็ หนึ่ง เจ้าที่กรมราชทัณฑ์ อธิบดี นะครับ หัวหน้าคุกเอาไว้ง่าย ก็ต้องรับผิดชอบละเมิดอำนาจศาลไหมอธิบดีเกี่ยวข้องไหมอธิบดีลงนามอธิบดีเกี่ยวข้องไหม ก็ต้องมีเอกสาร นะครับคดีนี้ใช้เวลานานไหมไม่นาน ไม่นาน นะครับต่างจากคดีที่ปปชซึ่งใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ปี คดีนี้ใช้เวลาสั้นๆไต่สวนปากสองปากจบเลยนะไต่สวนผู้ร้องไต่สวนกรมคุกแค่นั้นนะ ไม่มีอะไรมากไม่ต้องไปไต่สวนทักษิณไม่เกี่ยวข้องฮะแค่ สอบปากคำ นะฮะไต่ปากสองปากจบเลยคดีนี้สิ้นสุดไม่มีอะไรมากกว่านั้น นะครับไม่ต้องไปถาม โรงพยาบาลตำรวจด้วยซ้ำเป็นปลายทาง นะครับคำถามเดียวที่ศาลจะถาม นะในกระบวนการพิจารณาถามเลยว่าตกลงได้ขออนุญาตศาลหรือยัง กรมราชทัณฑ์ได้ขออนุญาตศาลหรือยัง ถ้ายืนยันว่ายังคือจบอย่างอื่นก็ไม่ใช่สาระสำคัญแล้ว นะครับ เรื่องชั้นสิบสี่ ผมเรียนหุ้นส่วนใจเย็นๆนะ มันลัดทางลัดก็จริงแต่มันมีหลักของมันอยู่ใจเย็นนิดนึง นะครับตอนนี้ก็เริ่มขยับแล้ว ก็นัดสองนัด จบละไม่มีอะไร นะครับ ก็ ความจริงคือความจริงเลยแต่เราต้องใจเย็นๆนะครับ ยึดหลักความถูกต้อง นะครับ ความยุติธรรมช้าไว ก็มานะครับแต่ยิ่งนาน ยิ่งยุติธรรมนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่สิบของไทย ทรงมีพระปรีชา เหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจ ชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็น หนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี ยี่สิบแปดกรกฎาคมวันเฉลิมพระชนพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่สิบองค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระเจริญ